วายอาปากด้วย วาย กินแล้วโดนแน่ ถ้าล่วงลงไปนี่ไม่น่ารอดมาด้วย
อิน
มีส่งสัญญาณ โอ้
เรามาชมฉากต่อไปนะครับ
ปุ๊บ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
อ้าวไป สามแม่ลูก
มาดูจระเข้กัน
ไปดูจระเข้กัน
ไปดูกันเลยว่ามีตัวใหญ่กันแค่ไหน
เมื่อกี้มันกัดฉันด้วยพ่อ พี่อินเห็นแต่หัวมัน
เห็นไหมเห็นยังเห็นยังยินแล้วเจอยัง
ตัวนั้นนะคะ พ่อตัวนั้นทำไมมันเห็นแต่หัวเหมือนฮิปโปเลยอ่ะอินลาดูดิ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
มันจ้องอินแล้วจะกินอาหารมันน่ะ
เอาโยนอาหารอินลาไป แต่เราจะเดินไปจนเห็นจระเข้ตัว
โอ้นี่ไงนี่ไงตัวหนึ่งนอนอาบแดดอยู่เนี่ย
ไม่นั่นไม่ตัวใหญ่
โอ้นี่นี่นี่ค้างขึ้นมาแล้ว
แล้วมันเห็นอินลาไง
โอ้เยอะมาก
ใช่ใช่ด้านล่างด้านล่างยิง
โอ้มันนอนมันจะวางไข่หรือเปล่าเนี่ยทำไม
พ่อเราจะไปตกจระเข้กัน ตกไหม
โอ้มีตกจระเข้ด้วยเหรอเอาอะไรตกจระเข้ได้
อินทราเดี๋ยวเราจะไปใช้เบ็ดตกจระเข้กันโอเคไหมตรงที่พี่เขาอยู่นั่นไง
โอ้ว่ายเต็มบ่อเลย ลงไปนี่เด็กๆน่าจะเสร็จเรียบร้อย โอ้ยมันคานมาแล้วมันคานมาแล้ว คานมาแล้วคานมาแล้วมาแล้ว โอ้
โ
วายอาปากด้วย
อ้ยมันอ้าปากแล้ว
วาย กินแล้วโดนแน่ หืม
อิน
อินเป็นไงกลัวไหม
อินตัวนั้นมาแล้วตินะ
กลัวไหม
อินรักดูตัวนั้นดิ อินเห็นใช่ไหม
มันโดดน้ำอ่ะลูก
เออมันโดดน้ำมา
โหตัวนี้น่ากลัวมากนอนอ้าปากเลย
เดี๋ยวเราจะไปตกมัน
มันมีมาอีกเปล่า
มันน่าจะหิวอาหารมันก็รอที่จะกินอินทรากับพี่อิงแล้วเราก็ต้องเดินอย่างระมัดระวัง
โห
ค่ะ
ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหม
เยอะมากเยอะมาก
นี่เอง พ่อ
เยอะมากเยอะมากนอนอาบ
อย่า
พึ่งแดดกันเยอะเลย
แม่ อินทราดูดิ มันวางไข่กัน
อ้าวไป
อินทราพ่อดูตอนนั้นมันเดินพ่อมันกำลังจะลงน้ำแล้วพ่อ
ไหนไหนไหน
นั่นตอนนั้นอะมันเดินมันจะลงน้ำน่ามันเดิน้
โอ นอนอ้าปากกันเยอะเลยอิน หุยตัวนี้ตัวใหญ่
มันขยับอยู่ใช่อินกลัว
ปุ๊บอ้าปากปุ๊บทำไง
ตกใจดิ
<laughs>
มันเหมือนมันจ้องเราเลยอ่ะมันคิดในใจถ้าเราตกไปนะ
โหนู่นตรงนู้นนอนอ้าปากนู่นใต้ต้นไม้นั่น
ถ้าเราตกไปนะ เสร็จแน่
พึ่งแดด
เสร็จแน่ มันบอกว่า นี่หมูแมลงมันก็เข้าไปในป่า
โอ้นี่มันดูใกล้ๆมันดูใกล้ๆ ถ้าล่วงลงไปนี่ไม่น่ารอด
โยนให้เหรอ
อ้าว
โยนลง
ไม่มีเบ็ดแบบตกแล้ว
อ๋อ
เอาให้อาหาร
ที่เป็นนั่นคือสมุทรปราการ
อ๋อ
ที่นี่จะเป็นงีบโยนอย่างเดียว
โยน
เอาให้ไหม
กระป๋องละ20
เอา ของกระป๋อง
โยนข้างๆป่านะมาจับตะแคงครับ
ค่ะ
อินระวังกันนะลูก
เดี๋ยวน้องคุณแม่ต้องพา
เอาตัวไหนหา
เราจะหาก่อนว่าเราจะเอาให้ตรงไหนดี
ตรงมุม โหตัวนี้ตัวใหญ่ไป <laughs> นี่ตัวใหญ่เลยเริ่มเลย
ไหนพ่อตัวไหน พ่อถ่ายคลิปนะพ่อถ่ายคลิปนะ พี่อิงระวัง พี่เก็บก่อนนะ
โหอ้วนมากตัวนี้
ลูกแต่มองไม่เห็นนะพี่พ่อ
มันก็เหมือนกันแหละมุมอ่ะ
เอ้ยพี่อิง
มันขยับแล้วมันขยับแล้ว
มันขยับแล้วอินแล้ว อินไลท์เห็นไหมครับอินไลท์
มีอีกทีมุมนู่นนะแม่ไอ้ที่เป็นเก้าอี้อ่ะส่องจะดูกว้างหน่อยแต่มันมีจระเข้ป่ะ
พี่อิงไม่เดินไม่กลัวเลยนะ แต่ลูกโอ้แต่ข้างล่างมันมีจระเข้ตัวใหญ่ว่ะปิ๊ก
นี่ฝั่งนี้ดิ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อดูพี่เขาเรียกแล้วเรียกจระเข้แล้ว โหเหมือนรู้เลยโอ้โหมากันใหญ่แล้วอิน
อินมาเต็มเลย
โอ้โหมันขยับขึ้นมาด้วย
อิน
มีส่งสัญญาณ
อินระวัง
มันจำเสียงพี่เขาได้หรือว่าเสียงเคาะอะไร
โอ้โห
โอ้ โหอิน
พี่อิงระวัง โอ้โหพี่อิน
โอ้ มันได้กินแล้ว
ตัวมันอยู่ตรงนี้
ไหนบ่อนี่มีอะไร
ตะโขงเขาเขียนไว้
ไหนแม่บอก ตะโขง
ก็ดูป้ายสิเนี่ยตะโขงอายุ
ตะโขง20 ถึง 40 ปี
เห็นนี่เห็นมีตัวอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
ไหนตัวมันอยู่ไหน
ตัวมันอยู่ไหน
นี่
ไหนอินเจอไหมลูก
จะหางมาแล้วจะหางมาแล้ว นั่นไงหาง
โอ้อยู่นู่นเห็นแต่หลังนู่น
โอ้โห สุดยอด
เจอไหม
ระวังมันแรงนะทุกคน
มันไม่มดลูกไม่ได้เลย
มด
นี่ตัวนี้
ไม่ขึ้นมาเหมือนจระเข้
ตัว
บ่อนี้เป็นจระเข้อะไร
อินไลยืนตรงนี้กับแม่ก็ไปเคาะประตู
จระเข้เผือกเหรอ
พี่ยิงยืนรอนี่
เฮ้ยอย่าไปแกล้งมัน ไม่เอาแม่ มันก็นอนของมันอยู่นั่นแหละ
ไม่เอาไม่เอาพ่อบอกว่าแกล้ง
เรียกอะไรจระเข้เผือก10 ปี ไคแมน
ข้อหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ไคแมน
คุณแม่ทำไม่ดีค่ะ ไข่แมน ชื่อมันพอเนาะอุ้ยตัวนั้นมันมาแล้วมันมาแล้วพ่อ มันต้องจะขึ้นแล้ว มันเห็นเราอ่ะพ่อ
เห็นพี่อิงก็ไม่ขึ้นแล้ว จระเข้พิการ
เหรอ
พิการตรงไหน
เนี่ย
ดูสิพิการตรงไหน
ตาเหรอขาเหรอ มันจ้องเราอ่ะ
แต่เห็นบางตัวก็อ๋อนั่นไงหางกุด ขาขาด
ขาขาดต้อง
จระเข้น้ำเค็ม
โอ้ยน่ากลัวมากตอนที่มันขึ้น
ไหนตัวอยู่ไหนจระเข้น้ำเค็ม
จระเข้น้ำเค็มมันตัวมันอยู่ไหน เออ
น่าจะลงบ่อ ไม่ค่อย
นั่งช้างท่องอุทยานเราไปนั่งช้างกันปะ ไปอินปะ อินทำไมหนูทำตาแบบนั้นล่ะลูก
ง่วงเหรอ
ง่วงแล้วเหรอเอ็น เฮ้ยง่วงไม่ได้นะ
จะไปนั่งช้าง
ง่วงนี่อด ดูจระเข้โชว์นะ
ไปนั่งช้างก่อนนะ
นี่ไงอิงอ่านดิ
อ้าวจะไปไหนกัน
นั่งช้างท่องอุทยาน
นั่งช้างท่องอุทยาน
โอ้ป้าเจ๊
อุทยานปลาน้ำจืด
ป้าเจ๊มาแล้ว
ไป
คุณพ่อครับมาได้แล้วครับ
ไอ้ตรงนี้มันมีบ้านผีสิงนะไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนไม่มีแล้วมั้งนอก
ฮะมีบ้านผีสิงด้วยเหรอ
ไปไหมล่ะ
ไปทางไหนอะที่จะไปนั่งช้าง ฮะ
ถ้ากวางนั่งหนูเหรอ
อ่ะ เดินไปเดินไป
มืดมาก
ไปทางนี้หรือเปล่า
นั่งช้างไปทาง
อ๋อทางนี้ทางนี้มา ระวังลื่นนะลูกมันมีตะไคร่
ระวังลื่นนะ
เอาไปเดี๋ยวไปดูจระเข้โชว์กัน ไปกันเลยครับ
ต้องแชร์แน่เลยพ่อ
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
มันลื่น
แต่นั่งช้างค่ะ
เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูฉากแรกกันครับเอาละครับฉากแรกเรามาดูหมออารันครับจะใช้กัดปากจระเข้ดูครับ เอาละครับรับหน้าที่หมออารันเลยครับเอาละครับใครจะกัดใครครับจับตาดูหมออารันให้ดีครับ เอาละครับไม่แน่นะครับอาจจะโดนจระเข้กัดไปได้นะครับ
อิน
เอาละครับจระเข้พร้อม
อินดูอะไรอิน
อารันพร้อมตัดใจไปใครกัดใครครับจับตาดูหมออารันให้ดีครับ
โอ้
นี่ครับคนกัดจระเข้ครับเอาละครับตรวจมือครับตรวจมือบนสองข้างมือครับผม
ว้า
เอามาคุยใช่แล้ว
จับมือไม่จับ
อารมณ์ชาติดีนะสุดยอดครับเลยครับแซ่บเลยครับ เอาละครับฉากแรกก็มาครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูฉากต่อไปนะครับ เอาละครับฉากนี้ครับมาดูเราบอกว่านะครับจะนำมือครับยัดเข้าในปากจระเข้ตัวนี้ครับ เอาละครับฉากนี้ครับอยากกระพริบสายตากันนะครับเพียงเสี้ยววินาทีเดียวครับจะอยู่รอดปลอดภัยไปครับ
อ้า
เอาละครับรับหน้าที่ของเราเลยครับ เอาละครับดูของเราครับจะนำมือครับยัดเข้าปากจระเข้ตัวนี้ครับ นี่ครับสังเกตดูฟันของเรามันจะแยกไปคายไปเรื่อยเลยครับ เอาละครับดูหมอแล้วครับจะนำมือครับยัดเข้าปากจระเข้ตัวนี้ครับ
โอ้
ครับมาดูอีกนะครับมาแรกก็อยู่รอบต่อไปครับเราดูอีกนะครับ มาแรกก็อยู่รอบต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมีโชว์ไวครับช้าเมื่อไหร่จะเรื่องนะครับแล้วก็มีเพลงไวครับเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมเกี่ยวถึงกันเลยครับครับเราดูอีกนะครับ
ว้าว
เอารันครับเปลี่ยนกันเลยครับครับดูอรันกันครับเอากล้องยกเส้นถ่ายนะครับเราดูที่หนุ่มน้อยตัวสั้นไปครับอารันสาเล่นะครับไอ้หนุ่มหนุ่มหนองคายครับหนุ่มรูปแม่น้ำโขงนะครับอารันสาเล่นะครับครับดูของเธอเลยครับ ครับอยากพิมพ์สาตาครับ นี่ครับจระเข้กันนิ่งครับนะครับเล่นจระเข้ยังเล่นตุ๊กแกครับโอเคครับพร้อมนะครับ โอ้ยก็ต้องมาแบบอุบัติเหตุครับมือไม่เสียงเล่นชัวร์ทะลุครับแบบแล้วเฮ้ยขอร้อย อ๋ออีกครั้งหนึ่งนึกว่าขอร้อยนี้นะครับครับทางนี้ถูกน่าดูนะครับ นะครับโอเคครับ โอเคครับพร้อมนะครับ
ปุ๊บ
โอ้ยอะไรคุณหมอจะเรียกอะไรเล่า อะไร อ้าวแบงค์ร้อยขอบคุณครับผู้หญิงผู้ชายครับขอบคุณอย่างมากครับสำหรับแบงค์ร้อยครับเอาละครับขอบคุณเสียขอบคุณเฮียครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับสำหรับรางวัลนะครับนี่ครับเอาใครโยนมองหาใคร เอาละครับดูครับ นี่คุณหมอไม่กัดใช่ไหม เอาพร้อมนะครับ อะไรคุณหมอ ไปครับรอยหนึ่งไปด้านหน้าครับอาครับดูหมอสองนะครับอาครับกล้องวิดีโอเตรียมถ่ายเลยครับ นี่ครับบอกเลยว่าเวทมนต์นี้ครับคาถาไม่มีครับ โอ้ยคุณหมอ ครับตรงมือครับตรงมือคนสองท่านเลยครับผม ครับเปลี่ยนเสียงลูกเลยครับเป็นแบงค์20ได้ไหมครับ ได้พอดีครับ เอาละครับแล้วท่านใดที่เป็นของแบงค์นี้ครับก็อย่าลืมอธิษฐานนะครับ เอาละครับคุณหมอเราก็จะแบงค์ของท่านครับทุกใบเลยครับจากที่ท่านมาครับจะเอา
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะไปดูว่าคลิปหน้าสองพี่น้องจะไปดูโชว์อะไรกันต่อบ๊ายบาย
นี่ครับชมจากตรงนี้ครับเอาละครับตรงมือครับตรงมือคนสองท่านเลยครับผม
สวัสดีครับ
อัมชิงไทยแลนด์